ต้องบอกว่าล่าสุด มาร์กี้ราศีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนโยงเกาเหลา เบลล่า จน ใหม่ดาวิกา คอมเมนต์ กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลเมื่อทางด้านบรรดานางเอกตัวแม่ช่อง 3 อย่างมากกี้ราศีมิ้นท์ชาลิดา และมิวนิษฐาได้มาออกรายการเพื่อนใหม่ EP 3 ทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา โดยเหตุเกิดจากช่วงหนึ่งของรายการทางด้านมากกี้ราศีจับฉลากขึ้นมาได้ว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งทางด้านมากกี้ราศีได้เล่าว่า ในวงการไม่เคยมีอะไรกับใครมีแค่คนนี้คนเดียวเขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่ในวงการได้นานกว่ากัน ซึ่งเป็นการนั่งคุยในห้องแต่งตัวกันสองคน แต่ฉันอัดเสียงเอาไว้ก่อนที่ทางด้านมากกี้ราศีจะเฉลยว่าเป็นใครทำเอาสามสาวที่นั่งฟังอยู่ถึงกับกรี๊ดหนักมาก อีกทั้งยังมีชาวเน็ตโยงไปที่นางเอกสาวเบลล่ารานีคือคนที่มากกี้ราศีเมาเนื่องจากทั้งคู่เคยเล่นละครด้วยกัน และเคยมีข่าวด้วยกันอยู่ช่วงหนึ่งจนทำเอาทัวร์ลงสีนางเอก ก่อนที่ในเวลาต่อมามากกี้ราศีต้องบอกว่าล่าสุด มาร์กี้ราศีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนโยงเกาเหลา เบลล่ารานี โดยมาร์กี้ราศีนั้นก็ได้โพสต์ภาพลอยตัวเหนือดราม่ากินอาหารหรูท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย แต่งานนี้ใหม่ดาวิกา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตราเกตรมเปตนติโมจิรูปหัวใจหลังเจอดราม่าอีกด้วย